สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูน้องๆ นักเรียนอนุบาลโรงเรียนวัดเกาะวังไทรอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ น้องๆกำลังแคะไข่ครกทรงเครื่องกันนะครับ จะอร่อยขนาดไหน ไปดูน้องๆกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับน้องๆเก่งไหมครับสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ